ค่ะเชิญอาอนงค่ะ ต่อจากอาอนงเป็นอาแตงไทยนะคะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวและผู้รู้ทุกท่านค่ะ อนงค์ ท่าข้ามค่ะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นนักศึกษาวิชารามเจ็ดปี และหกเดือนด้วยนะคะ จะมาสารภาพว่าไม่ค่อยได้ส่งการบ้านค่ะ แต่วันนี้วันนี้ กิเลสบอกว่าต้องส่ง เรียนมานานแล้วทำไมไม่ส่ง ฟังเขาตลอดแล้วก็ เขาก็ส่งกันแล้วตัวเองทำไมไม่ส่ง วันนี้ตัดสินใจมาส่ง แล้ววันนี้มาส่งการบ้านเรื่อง การแบ่งปันค่ะ พอดีตอนเช้า ช่วงนี้ตอนที่ที่บ้านตอนนี้จะมีคนติดโควิดเยอะมากค่ะ แล้วพอดีที่บ้านมีดาวดอยเยอะ ก็ ไปบอกข้างๆบ้านพี่น้องญาติทั้งหลาย บอกว่าดาวดอยเนี่ยช่วยเราได้ เอาไปต้มกิน กินน้ำทั้งรากทั้งใบต้มกิน แล้วบอกให้เขาเขาบอกว่าเออดีนะที่มาบอก แล้วเขาก็ปฏิบัติตามค่ะ เขาเขาก็เอาไปเอาต้นมาทั้งทั้งต้นทั้งรากอะไรต้ม แล้วก็แบ่งปันกันทาน ก็ดีใจที่ได้แบ่งปันความรู้ แล้วพอดีมีหนังสือคู่มือ ก็ให้เขาให้เขา ให้เขาศึกษาเองแล้วก็ อ่านแล้วก็ทำเขาบอกว่าดีใจที่เขาได้ แล้วเราก็มานึกดูว่า เออ อันนี้ก็คงจะส่งเป็นการบ้านได้ เพราะว่าเราแบ่งปันความรู้ แล้วก็ ให้คำแนะนำเขา ต่อไปก็จะพยายาม หาหาการบ้านมาส่งบ่อยๆค่ะ เขาส่งการบ้านแค่นี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อนุโมทนาค่ะ แค่เพียงเรามีจิตตั้งมั่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีความเพียรที่จะมาร่วมกิจกรรมกับหมู่กลุ่มก็ดีมากแล้วค่ะ มีเรื่องราวใดๆก็มาส่งได้
จริงๆ
มีกิเลสก็จับกิเลสมาส่งได้นะคะ ถ้าพบ
อ๋อค่ะ
พบทุกข์ใดเกิดขึ้นนะคะ ทุกข์ที่เกิดขึ้นน่ะ มันต้องมีเหตุแห่งทุกข์ใช่ไหมคะ หาเหตุแห่งทุกข์มาแล้วก็มาจัดการกับเหตุแห่งทุกข์พิจารณาอย่างไรก็เอามาเล่าสู่เพื่อนฟังได้ค่ะอาโน
ค่ะ
การบ้านหาไม่ยากนะคะ มีอยู่รอบตัวเลยค่ะ
ต่อไป
เชิญพี่โสภาค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ สั้นๆกระชับนี้ได้ใจความค่ะ แต่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้หายแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ความกังวลที่บอกว่าไม่ได้มาส่งการบ้าน แค่ใช้ความกล้านิดเดียวเอง
หายแล้วค่ะ ก็ดูตลอดติดตามตลอดแต่ไม่รู้จะเอาอะไรมาส่ง
ค่ะ
วันนี้ตัดสินใจขอส่ง ค่ะ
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 สาธุค่ะต่อไปจะส่งบ่อยๆค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะเชิญอาทัศนีแตงไทยค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวรอดูสักพักนะคะท่านสะดวกหรือเปล่า
ค่ะ เออเจริญธรรมค่ะ เออ เมื่อนิดหน่อยขอโอกาสว่าให้พักก่อนจะขอขอเลื่อนคิวไปก่อนนะคะ
ค่ะได้ค่ะสะดวกเมื่อไหร่ก็แชทมาในแชทซูมได้นะคะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะโอเคค่ะ ค่ะเชิญพี่นิประภาพิสาค่ะเชิญค่ะต่อจากพี่นิเป็นพี่นัทหทัยนะคะ